ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟไทยจีนเซิร์ฟญี่ปุ่น แล้วในวันนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ หกศูนย์เจ็ด ในเซิร์ฟเวอร์ไทยกันอีกเช่นเคย คลิปนี้ก็จะยังไม่ใช่คลิปรีวิวแฟลชประกายแสงนะครับผมแต่ว่าจะเป็นคลิปสุ่มเจ้าวัดซีนแมนโอเคนะครับ ก็เหลืออีก สิบห้า ชั่วโมง เดี๋ยวมันก็จะไปละ ก็เดี๋ยวผมว่าจะเอาอีกสองตัวนะครับผม ก็คือเจ้า อ่า เดี๋ยวขอไปดูแป๊บหนึ่ง นี่ นี่นะครับผมก็จะเป็นเกโรเกโรกับทัตสึมากิ ส่วน อ่า อีกสองตัวนั่นคือตัดทิ้งไปได้เลย ไอเมดูซ่ากับแทงท็อปอะตัดทิ้งไปได้เลย มันไม่อยู่ในสมองอัลบั้มสมองผมละ สองตัวนี้คือตัดทิ้งไปได้เลย ที่ผมอยากได้คือเกโรเกโรกับทัตสึมากิสองตัวนี้นะครับผม บอกได้เลยว่าเดือนนี้ผมจะเอาการันตี เดี๋ยวผมจะเอาลูกแก้วมาปลุกตื่นเจ้านกอีก่อยของผมให้ได้ คือมันมันหลายเดือนละไอ้นกอีก่อยอะมันจะได้ไม่ได้ มันจะได้ไม่ได้ ทีเผลอไง ทีเผลอ มาดูซิว่ามันจะออกโลที่เท่าไหร่ ขอแบบ ไม่เกินร้อยใบได้ไหม ไม่เกินร้อยใบ เอ่อ โลที่สอง โลที่หนึ่งมันเกลือไปละ ต่อครับ ฟุบ มาไหมลุ้นลุ้น โอ้โห ม่วง ม่วง ไม้ทอง โอ้โห เรียบร้อย ปกติมันจะออกช่วงประมาณโลที่เท่าไหร่นะ ช่วงสามสี่ห้าปะ สามสี่ห้าใช่ไหมทุกคน ถ้าผมจำไม่ผิดคือเจ้าราชาทะเลลึกที่ผมสุ่มไป โลที่สามนะ สามสิบใบคือออกเลย แต่ว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า อันนี้มันจะออกโลที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ไปต่อ โอเค ม่วงยาวๆไปลูกพี่ ลูกพี่จะทำกับผมอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ลูกพี่ จี เอ็ม ไปเดี๋ยวขอไปดูแป๊บ ว่ามัน มีกี่โลละเอาสามโล โอเค จัดไป จัดไป อีกกี่โล อีกกี่โลว่ามันจะออก ก็ตอนนี้อาการป่วยของผมก็เริ่มเพลาลงแล้วนะครับผม หลังจากเมื่อเช้าที่ผมโดบยามา เฮ้ย ทอง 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 โอ้ อุ้ย เชี่ยเอ้ย แม่ง สุ่มตู้เชี่ยนี้แม่งออก ออก ออกแบบยังบ่อย โอเค <sighs> ท้อปะ ท้อมีไว้ให้ลิงถือ คำนี้ แต่ว่าตอนเนี้ยผมเนี่ยถือท้อแล้ว ไม่ใช่ลิงที่ถือแต่ผมนี่แหละถือแม่ง ท้อกับความเกลือดวงแม่งสวยจัด ไปกันต่อ <sighs> เดี๋ยวขอ โลนี้ขอออกได้ไหม แบบต่อยโลนี้แล้วออกอะ ไป ออกไหมทองทองหน่อย โอ้โหไม่มามาแต่เกโลเกโลลายจุด ไปกันต่อโลนี้ ไม่รู้ว่ามันจะออกให้ผมหรือเปล่านะ ออกหรือเปล่าทองทองไม่มาเลยโอ้โห เซ็งชิบหาย ไม่ใช่ว่าหลุดเลทสองครั้งนะอันนี้คือสวยจัดจัดบอกเลย ขอแบบ การันตีแบบ มันเพิ่มเลทแล้วมันได้แบบเลทจริงๆเลยได้เป้าครับทำไมมันเป็นอย่างนี้ครับมาครับทองทองครับขอ ขอวัคซีนแมนนะครับโลเนี้ย เอ้ยไม่ค่อยคุ้นผมมามาละไม่คุ้นอย่างนี้นี่ไง อือหือฉีดสบ้านก็มาแล้วมา โอเคก็ เรียบร้อยครับ ภารกิจของเราในวันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยก็ โดนไปกี่ใบนะ เก้าสิบใบโอ้โหเมื่อกี้ต้นคลิปผมบอกว่าอันนี้ไปใช่ไหมขอแบบไม่การันตีไม่ถึงหนึ่งร้อยใบโอเคมันไม่ถึงจริงครับมันถึงแค่เก้าสิบใบก็ถือว่าดีอยู่เดี๋ยวเพื่อแบบเก็บไว้สุ่มเจ้าเกโรเกโรกับอันนั้นทัสึมากิเดี๋ยวอันนี้ขออัพไปก่อนอัพ อันนี้ด้วยอัพอีกดาวไป เรียบร้อยครับแฟลชประกายแสงผมเดี๋ยวขอเวลาปั้นแฟลชประกายแสงสักอ่า อ่า ถ้าจะบอกว่าหนึ่งอาทิตย์มันจะนานเกินไปไหม เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมทุกคนกันไปก่อนนะครับผมวันนี้ก็ สวัสดีครับนี่ไงลูกแก้วยังไม่ได้ปลุกตื่น ก็ไปแล้วจ้า
Yeah โอเคโอเคปีนี้พวกกูมาแรงต้องขอโทษทีว่า bro พวกมึงแม่งเห็นตอนกูรวยแต่มึงไม่เคยเห็นตอนกู broke feel ตอนนี้แม่งโคตรจะมาพอกูแดกทอมผสมกับโค้กเมียมึงดูทรงแล้วต้องการกูเลยบอกให้เมียมึงนั้นโม